ฉันต้องสวดมนต์บทไหนที่จะทำให้ฉันรักและเคารพตัวเองมากขึ้นนะคะ 1 2 3วันนี้เราสวดมนต์ พระแม่ลักษมีนะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกรักและเคารพตัวเองมากขึ้น ต่อมานะคะ อันนี้เป็นไพ่ที่พิเศษนะคะ อาจจะไม่มีในไพ่พุทธานุภาพนะคะ แต่ว่าอาจจะมีเร็วๆนี้นะ ไม่อ่านแหละเดี๋ยวจะผลิตเร็วๆนี้ คาถา พุทธเจ้าชนะมารนะคะ วันนี้เราอาจจะไม่ ผสมหวังในตัวเอง อาจจะอยู่รอบๆตัวเราที่คอยเป็นมารมาว่าเรานะคะ อันนี้ต้องสวดคาถาพระพุทธเจ้าชนะมารนะคะ แล้วก็ ใบที่3นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3โอเค อิติปิโสนะคะสรรเสริญพระรัตนตรัยลองสวดดูนะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าตอนนี้ low self esteem แบบรู้สึกไม่รักตัวเองไม่เคารพตัวเองเลยนะ ลองสวดบทนี้ดูนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้พบกับความสุขที่แท้จริง และมิตรไมตรีที่แท้จริงค่ะอัสมานามัสเตค่ะ